โรงเรียนแตนสิริวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบแปด บ้านหนองขวาง ตำบลแตน อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เป็นโรงเรียนประจำตำบล ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตราประจำโรงเรียน เสมาศิลา สีประจำโรงเรียน เทาแดง พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธสิริมงคลรัตน์ คติพจน์โรงเรียน สะอาดดี มีวินัย ใฝ่ปัญญา พัฒนาชุมชน ปรัชญาโรงเรียน โยคาเวชายติภูริ ปัญญาย่อมเกิดเพราะความขยัน อดทน กล้าหาญ วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนแตนสิริวิทยา สิ่งแวดล้อมดี มีความพอเพียง คุณภาพตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย เอกลักษณ์โรงเรียน สิ่งแวดล้อมเด่น เน้นคุณภาพผู้เรียน อัตลักษณ์โรงเรียน มีวินัยใฝ่เรียนรู้ บริหารงานโดย นางพิจิตราคำมันตรี ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสมคิดแผ่นทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สามสิบเจ็ด คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบเอ็ด คน ผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งสามมาตรฐานอยู่ในระดับดี กิจกรรมดีเด่นของโรงเรียนแตนสิริวิทยา กิจกรรมธนาคารโรงเรียน กิจกรรมผ้าป่าขยะ กิจกรรมครอบครัวแตนสิริรักการอ่าน เป็นโรงเรียนศูนย์สิ่งแวดล้อมจังหวัดสุรินทร์ และศูนย์การจัดการขยะมูลฝอยในโรงเรียน ซึ่งมีคณะศึกษาดูงาน ทั้งในโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การปกครองส่วนจังหวัด หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ชุมชนต่างๆ จำนวน สองร้อยห้าสิบสอง คณะ จัดสร้างโรงอาหารขนาด ห้าร้อย ที่นั่ง จัดสวนหย่อมและบริบทโรงเรียน จัดศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ผลงานดีเด่นของโรงเรียน รางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ชนะเลิศโครงการประกวดธนาคารขยะรีไซเคิล ระดับประเทศ รางวัลถ้วยประธาน รางวัลชนะเลิศจำนวน สาม ถ้วยรางวัล โครงการสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุที่เหลือใช้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลลูกโลกสีเขียวระดับประเทศ รับรางวัลจากพณท่านอานันท์ปันยารชุน อดีตนายกรัฐมนตรี ถ้วยรางวัลชนะเลิศจำนวน สอง ถ้วยรางวัล จากพณท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รางวัลสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุที่เหลือใช้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โล่รางวัลสถานศึกษาต้นแบบ สถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพวิชาการ ที ซิป ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชนะเลิศการประกวดภาพยนตร์สั้นโรงเรียนสุจริต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผ่านการคัดเลือกโรงเรียนที่มีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ ระดับ เอส ซี คิว เอ โรงเรียนมาตรฐานสากลจังหวัดสุรินทร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผ่านการคัดเลือกผลงานด้านนวัตกรรม ระดับดีเยี่ยม โครงการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ของโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน สื่อประสมพัฒนาทักษะชีวิต และความคิดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุที่เหลือใช้ ตามหลักสเต็มศึกษา และ Business Model Canvas ในการคัดสรรผลงาน หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับภูมิภาค รางวัลชนะเลิศ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย การประกวดภาพยนตร์สั้น หัวข้อลูกเสือต้านภัยยาเสพติดและทักษะชีวิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลงานดีเด่นของครูและบุคลากรทางการศึกษา ดอกเตอร์ภูสิทธิ์ผาสุข ได้รับรางวัลชนะเลิศรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด ระดับประเทศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเก้า ดอกเตอร์ภูสิทธิ์ผาสุข ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดอกเตอร์ภูสิทธิ์ผาสุข ผ่านการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทาน รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดสุรินทร์ ดอกเตอร์ภูสิทธิ์ผาสุข ได้รับรางวัลครูผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาด้านสิ่งแวดล้อม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับจังหวัด ผลงานดีเด่นของนักเรียน นายธนทัศน์เอี่ยมสะอาด ได้รับรางวัลพระราชทาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลเหรียญทอง การประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม มหกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดอุบลราชธานี เด็กหญิงณัชชาทองบ่อ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญทอง การแข่งขันสุนทรพจน์ภาษาจีน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ด้วยระบบออนไลน์ โครงการโรงเรียนสุจริต จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ นางสาวเกษณีศรีใส ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับเหรียญทอง การแข่งขันสุนทรพจน์ภาษาจีน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้วยระบบออนไลน์ โครงการโรงเรียนสุจริต จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ นางสาวอาทิตตาสนอเสียง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันสุนทรพจน์ภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้วยระบบออนไลน์ โครงการโรงเรียนสุจริต จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ นักเรียนที่ได้เข้ารับการศึกษาต่อประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ หกสิบห้าจุดสามแปด